ถึงแล้วค่ะเกาหลี Oh my gosh เขาด่าเราว่าเป็นเป็นนักท่องเที่ยวอะครับนี่ดูร้านนี้ วันนี้เรามาเที่ยวปูซานนะคะ แล้วก็มาถึงสถานี ดงเบก <laughs> station นะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปตามหาที่พัก ไม่รู้ตรงไหนนะ แต่ว่าบนถนนก็จะมีต้น ซากุระหรือเปล่า คือสวยมากเลย นี่ไปดูกันนะคะ เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ สิบเอ็ดองศาค่ะ วันที่สอง วันที่สองที่ปูซานแล้วนะคะ ตื่นสายมาก ตอนนี้สิบโมงแล้วเดี๋ยวออกมาหาข้าวเช้ากินก่อน <laughs> เดินขึ้นนะคะ เดี๋ยว ทุกคน จากหนาวๆตอนนี้คือร้อนเลย ดีไหม ดีมาก
천마 우편 취급국입니다. 다음 남
คืนสุดท้ายที่ปูซานแล้วค่ะได้หมวกมาใบหนึ่ง ริมแม่น้ำ วันนี้อุ่นขึ้นมานิดหน่อยนะคะ แมวร้องไงอ่ะ นี่คือร้านต๊อกบกกี จะสำเร็จไหม
일로 와. 일로 와. 우리 일로 와. 일로 와. 일로 와.
เขาช่วยเรียกมา
일로 와. 일로 와.
มาตกใจ
일로 와, 또리. 일로 와. 옳지, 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 옳 지.
โอ้ เก่งมาก Good boy
가만있어.
อืมนี่ วันนี้จะได้กินต๊อกบกกีกับแมวนะคะ เออเราจะกินเป็นไหม กินข้าวเช้ากับแมวนะครับ เอา ตั้งใจมาเที่ยวพระราชวังค่ะวันนี้ วันอังคารแต่ว่า ปิด <laughs> มาเที่ยวแบบไม่มี plan ไม่ดูไม่เช็คอะไรทั้งนั้นนะคะ แต่ไม่ซีเรียสค่ะ สนุก joy ๆ เดินมาไกลมาก มาพบว่าเขาปิด Tuesday น่ารัก นี่นะคะ อนุสรณ์ ควังฮันวุน ควังฮวังวุนสแควร์ นี่ที่ ลีมินโฮมาถ่ายซีรีส์นะคะ เฮ้ย ปู อุ้ยเวอร์เวอร์เลย ไฮ ไฮ อันนี้คือปลาอะไรก็ไม่รู้ค่ะ มีสีเขียว
มึงลุงก็แต่งตัวเท่ไหม ไปไปไป
เราจะมาลองกิน octopus แบบ my gosh this is my first time กินไม่เป็นนะแต่ละอย่างอะ ไม่เคยกินเลยเว้ยแล้วรู้สึกว่าโตพอที่จะลองกินแล้ว กินไม่เป็น <laughs> ทำได้หรอ ทำได้ไหมไม่ได้มันดึกกันแล้ว
แดกเข้าไป
จะร้องไห้แล้ว
มึงอย่าร้อง มึงแดก มึงอยากแดก มึงแดก แล้วมึงตายที่นี่ มึงตายเพราะหนวดปลาหมึกที่นี่ แล้วเดี๋ยวกูจะกลับไปบอกคนไทยทุกคน ไม่ต้องห่วง
เผ็ดมาก เผ็ด ร้อนท้อง ร้อนท้องมาก ไม่เคยกินตีนไก่เลย เลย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 ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบความดื้อแต่ว่าทุกคนแบบ ทุกคนพูดถึงอะว่า อีผัดตีนไก่ที่เกาหลีเนี่ยคืออร่อยเว้ยคือต้องกินก็เลยแบบอ่ะครั้งหนึ่งในชีวิตเลยต้องกินนะคะ คือแบบ ตีนไก่ ก็คือตีนไก่ก็ดีนะ รสชาติอร่อยแต่ว่าตีนไก่มันก็ไม่ได้อร่อยขนาดนั้นนะก็ต้องลองอะ มันหวานอะ ฮู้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 